มีอะไรปักอยู่ก็ไม่รู้ที่รูปเอาแล้วไงเริ่มไม่ใช่แล้ว เริ่มไม่ดีแล้ว ยังไง มีไส้กรอกด้วยหรือเปล่าทางซ้าย ค่อนข้างแปลกๆนะครับแล้วเราก็ตื่นขึ้นมาบนห้องเราอีกแล้ว แต่ว่าครั้งนี้เนี่ยเราตื่นมาด้วยเสียงออดนะครับ Creepy Text คือข้อความนะครับข้อความแปลกๆด้วยฉันรู้จัก ดีที่สุดเลยบางทีเนี่ยอาจจะลองมาจากแม่แล้วก็พ่อของเธอและฉันจะเป็นเบอร์หนึ่งให้ได้เธอคุยกับฉันด้วยนะเธอหยิบโทรศัพท์ฉันขึ้นมาแล้วเธอก็เดินออกมาจากทางของเธอเพื่อที่จะเอามาให้ฉันฉันรู้ว่าเธอก็คงจะรู้สึกเหมือนฉันพวกเราตกหลุมรักกันวันนี้เป็นวันครบรอบของพวกเรา เฮ้ยโคตรโรคจิต เขาเนี่ยคิดว่าเราชอบเขานะครับตอนนี้เนี่ยคิดว่าเราแบบ ตกหลุมรักเขาไปแล้วนะครับเหมือนแบบเอ้ยเรารู้สึกเหมือนกันเพราะว่าฉันเนี่ยเอาโทรศัพท์ไปให้เขาโอ้โหตายแล้ว มึงเป็นคนที่อันตรายแล้วแหละ แบบนี้นี่ชัวร์เลยนะครับเพราะว่าเมื่อวันก่อนเนี่ยเขาก็มาแอบดูเราตอนเรากำลังจะขับรถออกไปนะครับ โอเคงั้นเดี๋ยวเรารีบไปทำงานดีกว่าเดี๋ยวลองมองซ้ายมองขวาดูซิว่ามีใครแอบมองเราอยู่หรือเปล่า เออเริ่มไม่ค่อยดีแล้วสินะ ไปทำงานดีกว่า เจ้านายคะคือแบบว่าเอออ้าว อะไรกันเนี่ย รถมันไม่ยอมสตาร์ท ฉันจะต้องขึ้นรถบัสไปซะแล้วโอ้โหตายตายทำไมรู้ไหมก็ควันมันขึ้นขนาดนี้ยังไงล่ะแล้วมีใครมองกูอยู่หรือเปล่าเดี๋ยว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 ดูก่อนนะ มีอีโรคจิตตัวไหนมองอยู่หรือเปล่า ก็ไม่มีนี่นาข้างบนมีไหมไม่มี มันต้องแอบอยู่ตรงไหนแน่ๆเลยครับมันต้องแอบดูเราอยู่แน่เลยเพราะว่ามันคือ stalker ชัวร์เลยนะครับ stalker เนี่ยก็คือคนที่คอยเดินตาม คอยเดินตามคนอื่นไปเรื่อยๆนะครับ เขาอาจจะชอบหรือว่ารู้สึกอะไรกับเราไม่รู้แหละแต่เขาเดินตามทำให้เรารู้สึกแบบไม่ไม่ค่อยไม่ค่อยดีอ่ะไม่ค่อยสบายใจ และนี่ก็คือทางไป ที่ทำงานเราเนี่ยโอ้โหกูอยู่แถวหน้าปากซอยเลยเนี่ย หรือว่ากูอยู่ข้างในสุดเลยอันนี้เรารอบัสนะครับ Wait for bus มาหรือยังอ้าวกูขึ้นแล้วเหรอเนี่ยโอเคครับเราขึ้นมาบนรถบัสแล้วข้างหลังมีใครไหมเอ้าหันไปดูไม่ได้หันซ้ายก็ไม่ได้ เอ่อก็มีแค่คนขับกับเราแต่ว่ามีใครขึ้นมาหรือเปล่า ไอคนนั้นแน่เลย ใช่หรือเปล่าวะแล้วหน้าตาแม่งเหมือนกันหมดทุกคนเลยกูไม่รู้ว่าใครแม่งเป็นใครเหมือนกัน เออน่าจะไม่ใช่นะ เฮ้ย เฮ้ย หัวใจเต้นว่ะหมายความว่ายังไง <laughs> อะไรอะ เขินเขินอายไม่อยากมอง หันไปหรือยัง อ่าหันไปแล้วนะครับเขาก็อาจจะเป็นคนที่เหมือนเราก็ได้หันไปหันมาเหมือนกันนะครับเราก็ยังหันเลยทำไมเขาจะหันไม่ได้ ดูว่ามีใครอยู่บนรถบ้างอันนี้ผมจะได้ลงหรือยังหรือว่า ใครจะขึ้นมาอีกกูว่าไอ้ลุงนี่ไม่ใช่แต่ว่าเฮ้ย อ๋อเราลงมาแล้วใช่เปล่า ใช่ แล้วร้านเราอยู่ไหนเนี่ยนี่เหรอ โอเคครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปในร้านนะครับวันนี้เฮ้ยเฮ้ยกูเห็นแล้วมันบายบายกูด้วย เฮ้ย เออมันไปลงป้ายหน้าเลยนะ <laughs> มานั่งรถมาตอนไหนวะเนี่ย เกินไปนะ มึงตามมาได้ยังไงวะ ตอนกูขึ้นก็ยังไม่เห็นมีใครมาเออเอาของวางก่อน โทรศัพท์แล้วก็กุญแจรถที่เราไม่ได้ขับมาแล้วหัวหน้าอยู่ไหนครับวันนี้ วันนี้หัวหน้าไปไหนอะ เจนไป อ้าวหัวหน้าหาย หรือว่าอยู่ข้างนอก บ้านอะ ในห้องน้ำเฮ้ย ตกใจหมดเลยไอ้เวน โอ้กอดพระเจ้าเธอทำฉันตกใจขี้แทบลาด คุณไปแอบขี้ไม่ใช่เหรอคะคุณผู้จัดการเออปิดประตูไปด้วยเออปล่อยฉันไว้ตรงนี้แหละฉันจะขี้ <laughs> โอเค กอดแดมอีกบ้าเอ้ยไปทำการไปเอ้า ไหนบอกจะขี้ไงแล้ววิ่งไปไหนล่ะ ผู้จัดการ รอนอนก่อน รอบอชชี่ก่อนอ่ะเรียบร้อยออกไปแล้วเขาแค่แอบเข้าไปในห้องนี้แน่เลยนี่คือห้องผู้จัดการเหรอ สักวันหนึ่งฉันจะต้องเข้าไปในห้องนั้นให้ได้อืม เอ๊แต่เสียงเหมือนมีรถมานะ เฮ้ยมีรถมา drive thru ครับไหนสวัสดีครับพี่ชายเอาอะไรดีครับโอ้โหสั่งสี่อย่างกูจะว่า แล้วเสียงรถก็ดังด้วย American scone caramel truffle อยู่นี่หรือเปล่า American scone นี่หนึ่งอันโอ้โห จึ๊บอันแรกเลยติดป้ายเรียบร้อยนะคะต่อไปคาราเมลแมคคิอาโต้ คาราเมลแมคคิอาโต้เป็นแบบร้อนนะครับ เอ่อมีกาแฟอยู่แล้ว มีนมร้อน แล้วก็ caramel syrup caramel sauce โอเค กาแฟ นมร้อนใช่ไหมเดี๋ยวเราทำนมร้อนก่อนแล้วกัน กาแฟเรียบร้อย caramel syrup แล้วก็ caramel sauce caramel syrup caramel sauce เรียบร้อยต่อไปเอานมร้อนมาใส่จึ๊บใส่หรือยังใส่เรียบร้อย โอเคปิดฝา คาราเมลมาคิอาโต้ครับ เรียบร้อย อร่อยไหมต่อไปเป็นคาอะ คาราเมลมาคิอาโต้อีกแล้วเหรอโอเคได้ ปึ๊บนมร้อนใช่ไหมนมร้อน นมร้อนปุ๊บอ่า caramel syrup แล้วก็ caramel sauce แล้วก็นมร้อนมาใส่เหมือนเดิม ชึบ รอแป๊บนึงนะครับ คุณลุงนี่ผมเริ่มคล่องแล้วผมเริ่มคล่องแล้วสวัสดีครับแป๊บนึงนะครับเอ่อ American scone อ้าวเหมือนเดิมนี่นา ไหนดูซิ American scone อันนี้ฟึบเรียบร้อย เฮ้ยเหมือนมีใครนั่งอยู่ในร้าน เฮ้ย ใครอ่ะ ใครอะ สวัสดีค่ะเอาอะไรหรือเปล่า ชิบหายแล้วเราไม่สั่งด้วย เริ่มไม่ใช่แล้วนะหรือว่าเขาสั่งไปแล้วว่าแล้วกูลืม ไม่มีนะไม่มีออเดอร์นะครับ มีเจ๊คนนี้แต่ว่าไอ้นี่ใครเนี่ย จะเอาไหม สั่งอะไรหรือเปล่า ใช่โอ้โหแล้วเดินเดินมองหน้ากันแบบนี้ ฉันอยากจะสั่งชาเขียวนมหน่อยค่ะแล้วก็เอ่อวัฟเฟิลนั้นด้วยหนึ่งอันค่ะอ่าชาเขียวนมนะคะแล้วก็วัฟเฟิลอันหนึ่งใช่ค่ะไอสองอย่างนี้เนี่ยอร่อยมากเลยฉันมาที่นี่เพื่อของสองอย่างนี้ตลอดเวลาเลยดีใจนะคะที่คุณชอบไม่ไม่ไม่ขอบคุณต่างหากที่คุณเนี่ยทำมาให้พวกเรากินลูกฉันเนี่ยชอบมากเลยนะเธออยู่คนเดียวเหรอเนี่ยฉันอยากจะให้นี่ถ้าเธอต้องการมันคือกำไลที่คอยกันสิ่งชั่วร้ายเธอควรที่จะเก็บมันไว้นะฉันซื้อมาจากในทีวีเนี่ยพวกเขาเนี่ยเล่าเกี่ยวกับประวัติอันว้าวของมันเลยนะอืมขนาดนั้นเลยเหรอเธอเชื่อไหมมันราคา เก้าพันเก้าร้อย เยนเลยนะโอ้โห เจ๊รวยแล้วเนี่ยโอ้ไม่เป็นไรหรอกฉันมีเยอะแล้วเอาไปเถอะยุคสมัยแบบนี้นะมันง่ายมากเลยที่จะซื้อของพวกนี้ผ่านโทรศัพท์แค่กดปุ่มไม่กี่ปุ่มก็ได้มาแล้วอ่าไปแล้วนะครับเขาสั่งของว่าสองอย่างเฮ้ยเอาอันนี้ไว้ด้วยเอาไว้กับตัวนะครับ น่าจะใส่ได้ไหมอะใส่ไม่ได้เหรอใส่ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรเอ่อ green tea latte กับ American waffle นะครับ เดี๋ยวเราเอา American waffle ก่อนละกันอันไหนวะวัฟเฟิลรูปร่างมันจะเป็นวัฟเฟิล เอ่อเออไม่เห็นมีเลยอะ เอ่อ American waffle อ่ะโอเคซึบ มาแล้วค่ะอันนี้เอาก่อนเลยนะคะอย่างแรก American waffle ต่อไปเป็น green tea latte green tea latte เป็นร้อนโอเค ก็มีอะไรบ้างเนี่ย เอ่อมี vanilla syrup นมร้อนแล้วก็ matcha powder โอเค อ้าวไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้ vanilla syrup นมร้อนเอานมร้อนก่อนเลย จึ๊บนมร้อน vanilla syrup แล้วก็ matcha powder โอเค นมร้อนใส่เข้าไป ชึบเรียบร้อยแล้วค่ะ แมะ แมะ เรียบร้อยค่ะคุณผู้หญิงขอบคุณนะคะ แต่ว่าเมื่อกี้มีคนคนหนึ่งนะครับมายืนอยู่ตรงนี้ซึ่งไม่รู้ว่าเขาเป็นใครเหมือนกันไม่ได้สั่งด้วยนะไม่ได้มายืนมานั่งนะครับอยู่ดีๆก็เข้ามานั่งงงเลย แต่ว่าผู้จัดการเราเนี่ย สงสัยท้องเสียอยู่หรือเปล่าหรือไปแอบกินอะไรมาหรือเปล่า กินวิปครีมเล่นหรือเปล่าผู้จัดการ คุณผู้จัดการ มาแล้วมาแล้วมีสาวมาด้วยครับใครครับเนี่ย สวัสดีครับ สวัสดีเอ้ยไม่ใช่สวัสดีค่ะ ไอดอลเหรอเป็นไอดอลเหรอนี่น้องสาว เธอเนี่ยก็น่ารักเหมือนกันนะใช่ไหมแล้วยังไงล่ะเธอเป็นนางแบบหรือเปล่าหรือเป็นอะไรเออไม่ได้เป็นอะไรเลยนะคะพี่อะไรนะโอ้โหเสียดายของมากเลยขอโทษทีเถอะแต่เธอเนี่ยควรจะใช้ร่างกายของเธอเนี่ยให้มันเป็นประโยชน์นะเออฉันหมายถึงแบบว่าให้ฉันแนะนำตัวเธอให้กับออฟฟิศฉันไหมแค่เธอให้เบอร์ฉันมาก็พอขอเบอร์อีกแล้วมีแต่คนขอเบอร์เว้ยขอโทษนะคะฉันไม่ค่อยถนัดงานพวกนี้เท่าไหร่อะค่ะ เออฉันก็รู้แหละเออแล้วฉันก็ไม่ค่อยสนเท่าไหร่หรอกถ้าเธอจะปฏิเสธอะ เอ่อฉันเอา salted caramel mocha แล้วกันโอเคค่ะพี่สาวเหมือนเขาจะไม่พอใจเราหรือเปล่าที่เราปฏิเสธไป salted caramel mocha นะครับก็มี coffee อย่างแรกเลยนะครับนมร้อน caramel syrup hazelnut syrup แล้วก็ช็อกโกแลตซอสโอเค ไม่ใช่อันนี้ นมร้อนก่อนเลยนมร้อน เอานมมาใส่นี้ปึ๊บ caramel syrup hazelnut syrup ปึ๊บแล้วก็อะไรวะอะไรซอสวะเดี๋ยวดูก่อนนะ เอ่อ caramel sauce caramel sauce ปึ๊บ แล้วก็เอานมร้อนมาใส่ อันนี้ตรงตามสูตรทุกอย่างนะคะพี่เป๊ะโอเคเรียบร้อยขอบคุณนะคะ ไม่คุยกับกูเลยโกรธหรือเปล่าเนี่ยหรือว่าเราสวยกว่าเขามีกระจกไหมอยากดูอยากดูหน้าตัวเอง <laughs> เออแต่มีหนุ่มมาชอบนะแล้วก็มีคนมาชมว่าเราสวยด้วยแสดงว่า แน่นอนเลย เราต้องสวยมากแน่เลย อยากเห็นหน้าตัวเองแล้วดูกล้องวงจรปิดได้ไหมเพื่อเห็นหน้าตัวเองไม่มีนะ <laughs> ชงกาแฟมาเยอะนะครับชงนู่นชงนี่มีชาของชาเขียวอะไรอย่างนี้ มีทั้งเย็นทั้งร้อนนะครับอุ๊ยเฮ้ย เฮ้ยคนโป๊ะ อุ้ย มีเต้นด้วยอ่ะ ใครอ่ะพี่ พี่โตหรือเปล่า อ้าวเปลี่ยนเพลงเลยชื่อว่าอะไรอ่ะมาเมทาโร่เฮ้เฮ้มันร้อนจังเลยวันนี้ ฉันขอคาราเมลชิลาปูชิโน่ได้หรือเปล่าจ๊ะเออขอโทษนะคะพี่พี่ช่วยใส่เสื้อผ้าให้หน่อยได้ไหมแล้วก็เอออย่าทำตัวเด่นมากได้ไหมตรงเนี้ย เออโถเอ้ยฉันไม่อยู่นี่นานหรอกนะไหนเราตอบอะไรได้บ้างครับไม่มันจะไม่นานอยู่แล้วเออสาวน้อยเธอนี่มันรู้เกี่ยวกับกฎหมายจริงๆเลยนะแต่ฉันเนี่ยเป็นผู้ชายใช่ไหมดังนั้นเนี่ยแค่ท่อนบนมันน่าจะไม่เป็นไรหรอกมั้งเออเราจะอ่านไหนดีครับเขาบอกว่าอ้างมาตราหนึ่งเจ็ดสี่หรือเปล่า หรือว่าตอนนี้พี่จริงจังหรือเปล่าคะจะให้หนูโทรหาตำรวจหรือเปล่าเออเอาโทรหาตำรวจดีกว่าเนาะเขาจะได้ไปเหมือนเป็นคนบ้านะครับเหมือนเป็นคนแบบ อะไรก็ไม่รู้เนี่ยมาเมทาโร่ก็บอกอีกว่าตำรวจเหรอเฮ้ออย่างนั้นฉันกลับบ้านก็ได้วะแต่ว่าฉันจะกลับมาใหม่โอ้ยขอบคุณพระเจ้าเฮ้ยไปสักทีนะอีมาเมทาโร่สรุปก็คือไม่ได้สั่งนะครับแต่ว่าเหมือนตอนแรกเขาจะสั่งนะ แล้วเราก็เหมือนจะไม่ให้บริการเขาเพราะว่าเขาเนี่ยไม่ใส่เสื้อผ้าดีๆนะครับแต่เขาขับรถมานะ <laughs> ประเด็นน่ะ โอเค ล้างห้องน้ำแล้วก็ ทิ้งขยะเหมือนเดิม เราจะรีบๆทำแล้วกันเนาะ จึ๊บอีกอันเดียว จึ๊บ ทิ้งขยะเรียบร้อยครับต่อไปเป็นล้างห้องน้ำใช่ไหมล้างห้องน้ำต้องเป็นเดี๋ยวเข้าไปดูก่อนแล้วกันว่ามันมีรอยยังไง ชึบ ในห้องน้ำมีอะไรบ้าง Dirty Toilet โอเค ต้องใช้อะไรวะ อ๋อ มันมีที่ล้างห้องน้ำอยู่ แล้วก็อะไรอะ Toilet paper ran out อ๋อ กระดาษทิชชู่หมด ทิชชู่เนี่ยต้องเข้าไปในสต็อกหรือเปล่า ใช่ไหมอุ้ย นี่ไงใช้ด้วย ไป เข้าไปเลย ไหนเปลี่ยนทิชชู่สิ เรียบร้อยค่ะ เอ่อ Toilet Cleaning Product น่าจะใช่นะครับ เอาไว้สำหรับล้างห้องน้ำโดยเฉพาะเลย แสดงว่าอีอะไรนะ อีผู้จัดการเนี่ย มันต้องมาขี้ไว้อย่างแน่นอน เพราะวันนี้ไม่มีลูกค้าเข้าห้องน้ำนะ ใช่หรือเปล่า วิไฟดับอีกแล้วเออโอ้เชี่ยเฮ้ย ติด ประตูเปิดไม่ได้ เฮ้ย อะไรอะอะไรอะเฮ้ย มีเสียงคนเดินมา อุ้ย อุ้ย ลูกค้าเหรอ จี เอ็ด สี่สิบ เฮ้ยไอ้เวนเฮ้ย มันมีเวลาด้วย ลาเต้ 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 อันนี้นมร้อน นมร้อนไอ้มันมีเวลาด้วย อะไรวะเนี่ย โอเค โอเค รอแป๊บนึงนะครับคุณลูกค้า พี่รอแป๊บนึงนะ เออยังไม่ได้ใส่เลยไอ้บ้าเฮ้ย วางก่อนปึ๊บปึ๊บปึ๊บใส่เข้าไปปึ๊บ เฮ้ย อยู่ไหนเนี่ย เอามาดิ กูรีบ ยิ่งรีบยิ่งลนยิ่งรีบยิ่งลน วางลงไป เฮ้ย เฮ้ย กูลน กูลนอึ๊บ โอเค ได้แล้วคนหนึ่ง มีอีกเหรอ โอ้ย มีอีกจริงด้วย เอ่อ อันนี้อะไร ลาเต้เหมือนกัน โอเค ลาเต้ ไม่ยากเท่าไหร่จึ๊บ อย่าปิด อย่าปิด มึงไม่มีสิทธิ์ปิดอะไรของกูทั้งนั้น นม ปึ๊บ เอามานี่ วางไว้งี้ ปึ๊บ ปึ๊บ ใส่นมเข้าไป เฮ้ยชึบ เฮ้ยชึบ ปิดฝา กูใส่นมเข้าไปยังวะ ใส่แล้ว ชึบ อ่ะพี่อ่ะ หมดยังโหยังมีอีกเหรอ ตายแล้ว ลาเต้อีกแล้วเออไม่แดกอย่างอื่นกันหรือไงวะ เออพวกมึงเนี่ย นมใส่เข้าไป วางตรงนี้ เอาฝามาด้วย เออ เอาไปนี่ก่อน ใส่เข้าไป ปึ๊บ ฝามา ปึ๊บ เรียบร้อย อ่ะพี่อ่ะ หมดยัง หมดยัง โอ้โห ลาเต้อีกแล้ว มึงบ้าหรือเปล่า มึงจะกินแต่ลาเต้ได้ยังไง เฮ้ย กูทำจริง เฮ้ย ทันไหมเนี่ย ทันไหม ทันไหมนะ ทันไหมนะยี่สิบวิ ยี่สิบวิ ยี่สิบวิ เฮ้ยยี่สิบวิอะไรวะ โอเค อันนี้ซึบอ้าอย่าทำหลุดมือ อย่าลนไอ้บอสคุณพี่ค่ะ ได้แล้วค่ะพี่เรียบร้อย หมดหรือยังเชี่ยไม่ทันแล้ว ไม่ทันแล้ว ไม่ทันแล้ว พี่ พี่เราไปเอ้ย พี่หมดเวลาแล้ว พี่ยังอยู่ไหม ยังอยู่แต่มันยังมี ยังมีออเดอร์อยู่งั้นเราต้องทำให้เต็มที่นะคะแต่ว่ากูเก็บมาซะเยอะด้วย พี่เราแป๊บ พี่เราแป๊บ พี่อย่าเพิ่งกด พี่เพิ่งกดหมดแล้ว มีอีกไหม หมดแล้วจริงๆหมดแล้วจริงๆ โอเค ลบหนึ่งลบหนึ่งหนึ่งทับยี่สิบเจ็ด สองจุดหนึ่งองศาเหรอ ใช่ไหม ถ้าเป็นยี่สิบเอ็ดก็คงไม่ใช่นะครับ สองจุดหนึ่ง จริงด้วย เพราะว่า เออมันเป็นตอนที่หิมะตกเนาะ สองจุดหนึ่ง องศาเซลเซียสนะครับ หมดแล้วนี่ ไปได้ยัง เฮ้ย ไปได้แล้ว เปิดไฟก่อน เอาเอาชิบหายแล้วเปิดไฟไม่ได้ เปิดไฟไม่ได้แล้วกูทำไงอะ ผู้จัดการ เอาแล้วไง แล้วกูนั่งรถบัสมาด้วยวันนี้เอาหลงหลง หลงหันหลังก่อนจื๊บโอเคเดินออกมาเอาเอา ผมโดนขังอยู่ในนี้ว่ะเฮ้ยออกทางนี้ได้ปะ เชี่ยไม่ได้ มีอะไรให้เราหาหรือเปล่า ไม่มีเลย ไม่มีเลยสักอย่าง มีเลยที่พื้นไหมก็ไม่มีเฮ้ย อะไรอะเฮ้ย อะไรอะ ตาใครอะ เก้าโมงอ๋อสามทุ่มหรือเปล่า เราฝันร้ายเหรอเมื่อกี้ ใช่ไหมจริงๆแล้วมันควรที่จะ แล้วเราเนี่ยไม่มีฉากกลับบ้านเลยนะ มันหมายความว่ายังไงครับเที่ยงคืนสิบเจ็ดนาทีโอ้วันนี้เลทกว่าเดิมอีกกูโดนเจ้านายด่าแน่นอน เฮ้ยมีคนดูเราอยู่อันนี้คือเราเหรอใช่หรือเปล่า แล้วดูเราแบบว่า <laughs> ดูแบบกลัวนะดูแบบหันซ้ายหันขวานะเฮ้ยแต่เราก็ดูน่ารักดีนะเป็นผู้หญิงมัดผมเห็นปะ สไตล์สาวญี่ปุ่นเลยอะ แล้วเราก็ตื่นขึ้นมาในบ้านของเราอีกแล้วครับ มีข้อความไหมเนี่ยไม่มีกูไปทำงานต่อดีกว่าเดี๋ยวเจ้านายด่าเฮ้ยกลัว stalker ก็กลัวกูยังต้องไปทำงานอีกโอ้หิมะ แต่ว่าหิมะหยุดตกแล้วนะครับ มีเสียงกึบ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 ด้วยเฮ้ยอะไรอะนอน ทำอะไรอยู่อะ